ทุกท่านทราบไหมครับว่าฟักทองสุดยอดอาหารที่เรายกย่องกันว่าเป็นทองคำเป็นเพชรเม็ดงามในสวนครัวของเราอาจส่งผลเสียร้ายแรงได้ หากคุณไม่รู้เรื่องนี้ ใช่ คุณฟังไม่ผิดหอกครับ อาหารที่มีประโยชน์มากมาย บำรุงสมอง บำรุงสายตา ช่วยเรื่องระบบขับถ่ายนี้ เพียงแค่คุณจับคู่รับประทานผิดกับวัตถุดิบที่แสนจะธรรมดาและมีติดครัวของทุกท่าน มันอาจกลายเป็นสิ่งที่แอบแฝง คอยสร้างภาระให้ตับและระบบย่อยอาหารของคุณนอไปทีละน้อย นี่คือความจริงที่น่าตกใจที่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของคุณแม่บ้านอาจกำลังทำพลาดโดยไม่รู้ตัว พวกเขาอาจกำลังสร้างความเสี่ยงต่อสุขภาพของครอบครัวโดยไม่ตั้งใจทุกวัน เพียงเพราะความเคยชินในการทำอาหารที่ผิดพลาด ในวิดีโอวันนี้ ผมในฐานะผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพผู้จัดทำคลิปปอ จะมาเปิดเผยความจริงทั้งหมดนี้ให้ทุกท่านได้ทราบ เราจะมาดูบัญชีดำสี่อย่างที่ผมขอย้ำว่า ควรหลีกเลี่ยงรับประทานคู่กับฟักทอง โดยเด็ดขาด ผมจะอธิบายปฏิกิริยาและความไม่เข้ากัน ตามหลักแพทย์แผนโบราณ ที่ทำให้มันอาจเป็นอันตรายเมื่ออยู่ด้วยกัน แต่อย่าเพิ่งกังวลไปนะครับ ผมไม่ได้จะมาสร้างแต่ความกลัวในช่วงครึ่งหลังของวิดีโอ ผมจะเปิดเผยบัญชีทองคำ นั่นคืออาหารที่เมื่อนำไปประกอบกับฟักทองแล้ว จะยิ่งเพิ่มคุณประโยชน์เป็นสองเท่า หรืออาจจะถึงสามเท่า เปลี่ยนฟักทองให้กลายเป็นอาหารชั้นยอดรักษาโรคได้เลยทีเดียว และที่พิเศษสุดๆ คือของขวัญล้ำค่าที่ผมอยากมอบให้สำหรับทุกท่านที่ใส่ใจสุขภาพของตัวเองอย่างแท้จริง และรับชมวิดีโอนี้จนจบ นั่นคือสูตรทองคำลับเฉพาะของผม เป็นสูตรการผสมผสานฟักทอง เพื่อสร้างตำรับยาที่ช่วยส่งเสริมการนอนหลับให้ดีขึ้น และช่วยในการดูแลระดับน้ำตาลในเลือด นี่เป็นข้อมูลที่มีค่าอย่างยิ่งยวดที่ปกติแล้ว ผมจะแบ่งปันเฉพาะในคอร์สให้คำปรึกษาเชิงลึกเท่านั้น วินาทีนี้หากคุณรู้สึกว่าหัวใจเต้นแรงขึ้น หากคุณตระหนักถึงความสำคัญของข้อมูลนี้ ต่อสุขภาพของคุณพ่อคุณแม่ ลูกหลาน และตัวคุณเอง อย่าลังเลครับ กดปุ่มไลค์และปุ่มแชร์ทันที การแบ่งปันเพียงเล็กน้อยของคุณอาจช่วยชีวิตใครบางคน จากมื้ออาหารที่ผิดพลาดและเป็นอันตรายได้ และกดปุ่มติดตามช่องของเรา เพื่อที่เราจะได้เดินทางร่วมกันบนเส้นทางแห่งการดูแลสุขภาพอย่างชาญฉลาดที่สุดครับ ก่อนที่เราจะไปดูบัญชีดำที่น่าสะพรึงกลัวนั้น เราต้องพูดอย่างเป็นธรรมก่อนว่า ตัวของฟักทองเองนั้นเป็นของขวัญล้ำค่าที่ธรรมชาติมอบให้ มันไม่ได้เป็นเพียงอาหารที่อร่อย แต่ยังเป็นยารักษาโรคชั้นดีอีกด้วย คุณเห็นสีเหลืองอมส้มที่สดใสของมันไหมครับ นั่นคือสิ่งที่บ่งบอกถึงปริมาณเบต้าแคโรทีน เบตาคาโรทีนมหาศาล เมื่อเข้าสู่ร่างกาย สารนี้จะเปลี่ยนเป็นวิตามิน เอ วิตามิน เอ ซึ่งเป็นวิตามินที่สำคัญอย่างยิ่งยวดต่อดวงตาของเรา มันเปรียบเหมือนช่างผู้ขยันขันแข็งที่คอยปกป้องและซ่อมแซมจอประสาทตา ทั้งกลางวันและกลางคืน ช่วยให้ดวงตาของเรามองเห็นได้ชัดเจน ป้องกันโรคตาบอดกลางคืน โรคจอประสาทตาเสื่อมอ และต้อกระจกในผู้สูงอายุ ท่านใดที่มักมีอาการเมื่อยล้าดวงตา หรือตาแห้ง เพียงแค่รับประทานฟักทองสัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้ง ก็จะรู้สึกได้ถึงความเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นอย่างชัดเจน ยังไม่หมดเพียงเท่านั้น ฟักทองยังเป็นโรงงานผลิตสารต้านอนุมูลอิสระ สารเหล่านี้เปรียบเหมือนทหารกล้าที่ต่อสู้กับอนุมูลอิสระศัตรูตัวร้าย ที่ก่อให้เกิดความชราและโรคมะเร็งที่น่ากลัว มันช่วยให้ผิวพรรณของคุณเต่งตึงและดูอ่อนเยาว์ยิ่งขึ้น ฟักทองยังมีวิตามินซี วิตามินซีในปริมาณมาก ช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน ทำให้คุณเป็นหวัดหรือเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆได้ยากขึ้น และยังมีใยอาหาร ปริมาณใยอาหารที่อุดมสมบูรณ์ในฟักทอง จะช่วยให้ระบบย่อยอาหารของคุณทำงานได้อย่างราบรื่น เหมือนเครื่องจักรที่ได้รับการหล่อลื่นอย่างดี กวาดล้างของเสียและกากอาหารในลำไส้ แก้ปัญหาท้องผูกได้อย่างเด็ดขาด และสำหรับสมอง ฟักทองมีกรดอะมิโนที่เรียกว่ากลูตามีน กลูตามีน ซึ่งจำเป็นอย่างยิ่งต่อการทำงานของสมอง ช่วยปรับปรุงความจำ เพิ่มสมาธิ โดยเฉพาะในผู้สูงอายุ มันคือสุดยอดอาหารเป็นทองคำบริสุทธิ์เพื่อสุขภาพอย่างแท้จริง แต่ และนี่คือคำว่าแต่ ที่สำคัญอย่างยิ่งเนี่ย จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อทองคำต้องมาเจอกับศัตรูของมัน ประโยชน์ทั้งหมดที่ผมเพิ่งกล่าวไป ไม่เพียงแต่จะหายไปเท่านั้น แต่ยังอาจสร้างสารประกอบที่ไม่เป็นผลดี ก่อให้เกิดภาระหนักต่อตับไต และกระเพาะอาหารของคุณ คุณพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับความจริงหรือยังครับ เตรียมใจไว้ให้ดี เพราะอาหารชนิดแรกในบัญชีดำอาจจะกำลังนอนนิ่ง อยู่ในตู้เย็นของคุณในตอนนี้เลยก็ได้นะครับ อาหารชนิดแรกที่คุณต้องหลีกเลี่ยงโดยเด็ดขาดนั่นก็คือ กุ้ง ใช่ครับ เมนูแกงฟักทองใส่กุ้ง หรือฟักทองผัดกุ้ง ที่หลายครอบครัวชื่นชอบ อาจเป็นการจับคู่ที่ควรระมัดระวังอย่างยิ่ง ตามหลักแพทย์แผนโบราณทั้งฟักทองและกุ้ง ต่างก็มีฤทธิอุ่น เมื่ออาหารที่มีฤทธิอุ่นสองชนิดมารวมกัน มันอาจสร้างความขัดแย้งในระบบย่อยอาหาร ผลก็คือคุณอาจมีอาการท้องอืด ท้องเฟ้อ อาหารไม่ย่อย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง จากการศึกษาพบว่าเปลือกกุ้งมีสารประกอบบางชนิดที่เมื่อเจอกับเอนไซม์ในฟักทอง อาจสร้างปฏิกิริยาที่ไม่ดีบางอย่าง ลดการดูดซึมแคลเซียม แต่สิ่งที่แพทย์แผนโบราณกังวลมากที่สุด คือการจับคู่นี้ อาจนำไปสู่อาการไม่สบายท้องสำหรับผู้สูงอายุที่มีระบบย่อยอาหารที่อ่อนแออยู่แล้ว เมนูนี้ถือเป็นภาระหนัก และอาจทำให้เกิดอาการปวดท้องได้ครับ โปรดพิจารณาลดเมนูนี้ออกจากรายการอาหารของครอบครัวคุณนะครับ เรามาถึงชนิดที่สอง เครื่องปรุงรสที่แทบทุกบ้านต้องมี นั่นคือน้ำส้มสายชูครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำส้มสายชูประเภทไหน หรือแม้แต่อาการที่มีกรดจัดอย่างมะนาวอ นี่คือความผิดพลาดที่ควรระวัง ไม่ใช่เพราะมันทำให้เกิดพิษในทันที แต่เพราะมันอาจลดทอน สารอาหารที่สำคัญในฟักทอง คุณต้องเข้าใจว่าฟักทองนั้นอุดมไปด้วยวิตามินซี และสารอาหารรองที่มีคุณค่ามากมาย อย่างไรก็ตาม เอนไซม์และสารอาหารเหล่านี้ไวต่อสภาพแวดล้อมที่เป็นกรดจัด เมื่อคุณเติมน้ำส้มสายชูลงไป ปริมาณวิตามินซีและสารอาหารอื่นๆ อาจถูกทำลายลงไปมาก คุณกำลังจ่ายเงินเพื่อซื้ออาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการ แต่ด้วยความเคยชินที่ผิดๆ คุณอาจได้เปลี่ยนมันให้เป็นอาหารที่ได้รับคุณค่าทางอาหารไม่เต็มที่ ไม่เหลือคุณค่าทางอาหารเท่าที่ควร แถมยังอาจระคายเคืองกระเพาะอาหาร นำไปสู่อาการแสบร้อนกลางอกได้ หากรับประทานเป็นประจำ อาหารชนิดที่สามในบัญชีต้องห้าม เนื้อสัตว์ที่หลายคนนิยมใช้เพื่อบำรุงร่างกาย นั่นคือเนื้อแกะครับในประเทศไทย เมนูนี้อาจจะไม่แพร่หลายเท่าเนื้อหมูเนื้อวัว แต่ในร้านอาหารหรือครอบครัวที่มีฐานะ ก็ยังนิยมใช้เนื้อแกะตุ๋นฟักทองเพื่อบำรุงสุขภาพ นี่คือสิ่งที่คุณควรระวังอย่างยิ่ง ในแง่ของแพทย์แผนโบราณ ทั้งแพทย์แผนตะวันออกและการศึกษาเรื่องสมดุลหยินหยาง ต่างชี้ชัดว่าทั้งเนื้อแกะและฟักทอง เป็นอาหารที่มีฤทธีร้อนอย่างยิ่ง เมื่อคุณรับประทานสองสิ่งนี้พร้อมกัน มันจะสร้างความร้อนภายในร่างกาย คุณจะรู้สึกร้อนวูบวาบ คอแห้ง ผากอ และอาจทำให้เกิดอาการท้องผูกอย่างรุนแรง สำหรับผู้ที่มีภาวะร้อนในอยู่แล้ว หรือผู้ที่เป็นโรคความดันโลหิตสูง การรับประทานเมนูนี้อาจส่งผลกระทบต่อความดันโลหิต หรือทำให้อาการแย่ลงได้ครับ จำไว้ว่าเรากินเพื่อบำรุง ไม่ใช่เพื่อเพิ่มความเสี่ยงให้ตัวเอง และสุดท้าย ชนิดที่สี่ เครื่องปรุงที่คนไทยเราขาดไม่ได้ ขาดไปมื้ออาหารก็ไม่อร่อย นั่นคือพริกครับ ใช่ครับ พริก และเครื่องเทศที่มีรสเผ็ดร้อนทุกชนิด เช่นเดียวกับเนื้อแกะ ฟักทองนั้นมีฤทธิอุ่นอยู่แล้ว ส่วนพริกก็มีฤทธิร้อนจัด เมื่อคุณทำเมนูฟักทองผัดพริกแกง หรือใส่พริกลงในแกงฟักทอง คุณกำลังสร้างภาระหนักมหาศาลให้กับระบบย่อยอาหาร ความรู้สึกแสบร้อนในกระเพาะอาหารคือสิ่งแรกที่คุณจะสัมผัสได้ มันจะทำให้เกิดอาการร้อนในออย เป็นแผลในปาก และเกิดสิวอ แต่สิ่งที่น้อยคนจะรู้ ผู้เชี่ยวชาญด้านโภชนาการได้เตือนว่าสารแคปไซซินแคปไซซินในพริก เมื่อเจอกับเอนไซม์ย่อยอาหารที่มีอยู่ในฟักทอง อาจสร้างปฏิกิริยาที่ซับซ้อน ปฏิกิริยานี้อาจรบกวนความสามารถในการดูดซึมเบต้าแคโรทีนของร่างกาย คุณรับประทานฟักทองสีเหลืองทองเข้าไปมากมาย แต่ร่างกายกลับไม่สามารถดูดซึมสารสีทองนั้นได้เต็มที่ มันน่าเสียดายใช่ไหมครับ คุณต้องทนทั้งความร้อนและความเผ็ดโดยไม่ได้รับประโยชน์ใดๆ กลับคืนมาเลย น่ากลัวใช่ไหมครับ อาหารสี่อย่าง กุ้ง น้ำส้มสายชู เนื้อแกะ และพริก สี่สิ่งที่ควรระวังของฟักทองที่คุณอาจกำลังรับประทานอยู่ทุกวัน แต่ดังที่ผมได้สัญญาไว้ ผมจะไม่ปล่อยให้คุณอยู่กับความกลัวนั้น หลังจากที่เราได้รู้สิ่งที่ควรหลีกเลี่ยงแล้ว ตอนนี้ก็ได้เวลาที่เราจะมาค้นพบบัญชีทองคำเหล่าสหายชั้นยอดที่จะช่วยให้ฟักทองได้ปลดปล่อยพลังสูงสุดของมันออกมา เปลี่ยนมันให้เป็นยาทิพย์ประจำครัวของคุณอย่างแท้จริง สหายทองคำคนแรกที่ผมอยากพูดถึง นั่นคือถั่วเขียวครับ หากฟักทองมีฤทธิอุ่น ถั่วเขียวก็มีฤทธิเย็น นี่คือคู่ที่สมบูรณ์แบบในแง่ของสมดุลหยินหยาง เมื่อนำมารวมกันน่ะ มันจะสร้างอาหารที่มีฤทธิเป็นกลาง อ่อนโยน เหมาะกับทุกสภาพร่างกาย เมนูของหวานฟักทองถั่วเขียว หรือซุปฟักทองถั่วเขียว ไม่เพียงแต่เป็นอาหารที่ช่วยระบายความร้อน ขับพิษออกจากตับได้อย่างยอดเยี่ยมเท่านั้น แต่มันยังเป็นยารักษาชั้นดี สำหรับผู้ป่วยเบาหวานอีกด้วย ทั้งสองอย่างมีดัชนีน้ำตาลต่ำ อุดมไปด้วยใยอาหาร ช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดให้คงที่ไม่พุ่งสูงขึ้นหลังรับประทานอาหาร ช่วยให้คุณอิ่มนาน ลดความอยากของหวาน และสนับสนุนกระบวนการลดน้ำหนักอย่างมีสุขภาพดี สหายคนที่สอง การจับคู่ที่ผมชื่นชอบเป็นพิเศษและแนะนำอยู่เสมอ นั่นคือพุทธราจีนครับ นี่คือการจับคู่ทองคำบริสุทธิ์ สำหรับเลือดละมอ ฟักทองช่วยเสริมวิตามิน บำรุงสายตา ทำให้ผิวสวย ส่วนพุทราจีนตามหลักแพทย์แผนโบราณ มีสรรพคุณบำรุงม้ามอ เพิ่มพลังงาน บำรุงเลือด และสงบจิตใจ แกงจืดฟักทองตุ๋นพุทราจีน หรืออาจเติมเม็ดบัวลงไปเล็กน้อย เป็นยาบำรุงประสาทชั้นเลิศสำหรับผู้สูงอายุ ท่านใดที่มักนอนไม่หลับ นอนหลับไม่สนิท หรือรู้สึกเหนื่อยล้า วิงเวียนศีรษะ หน้ามืด อันเนื่องมาจากภาวะโลหิตจาง เพียงแค่รับประทานเมนูนี้สัปดาห์ละสามครั้ง การนอนหลับจะดีขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ คุณจะหลับสนิทเหมือนเด็กทารก และเมื่อตื่นขึ้นมา คุณจะรู้สึกสดชื่นอย่างเต็มที่ ผิวพรรณเปล่งปลั่งมีน้ำมีนวล และสหายทองคำคนสุดท้าย การจับคู่ที่สมบูรณ์แบบสำหรับระบบย่อยอาหารและสุขภาพโดยรวม นั่นคือข้าวกล้องหรือข้าวฟางครับ แทนที่จะ หุงข้าวขาว ลองหุงข้าวกล้องผสมฟักทอง หรือต้มโจ๊กฟักทองข้าวฟางดูสิครับ นี่คือสามสหายที่สมบูรณ์แบบที่ให้แหล่งพลังงานเชิงซ้อน อุดมไปด้วยใยอาหารและวิตามิน บี รวม พลังงานนี้จะค่อยๆถูกปลดปล่อยเข้าสู่กระแสเลือด ช่วยให้คุณมีแรงทำงานตลอดทั้งวันโดยไม่เหนื่อยล้า ขณะเดียวกันก็ช่วยรักษาระดับน้ำตาลในเลือดให้คงที่ ใยอาหารปริมาณมหาศาลในสามสหายนี้ จะทำงานเหมือนไม้กวาด กวาดล้างสารพิษและของเสียที่สะสมมานานในลำไส้ แก้ปัญหาท้องผูกจากต้นตอและบำรุงเลี้ยงจุลินทรีย์ในลำไส้ให้แข็งแรง ลำไส้ที่แข็งแรงคือรากฐานของระบบภูมิคุ้มกันที่มั่นคงครับ ดังนั้นตลอดวิดีโอในวันนี้เราได้เรียนรู้บทเรียนอันล้ำค่า ฟักทองนั้นเปรียบดั่งทองคำ แต่วิธีที่เราใช้เนี่ยมันจะเป็นตัวกำหนดว่ามันจะเป็นยาทิพย์ผีหรือสิ่งที่ควรเลี่ยง โปรดจดจำบัญชีดำนี้ไว้ ควรระมัดระวังการรับประทานฟักทองคู่กับกุ้ง น้ำส้มสายชู เนื้อแกะและพริก และโปรดเปิดใจรับบัญชีทองคำผูกมิตรกับถั่วเขียวเพื่อความสมดุล กับพุทธราจีนเพื่อบำรุงเลือดและสงบจิตใจ และกับข้าวกล้องหรือข้าวฟางเพื่อระบบย่อยอาหารที่แข็งแรง และบัดนี้ก็ถึงเวลาที่ทุกท่านรอคอยมากที่สุด ดังที่ผมได้สัญญาไว้ตอนต้นวิดีโอ ผมจะมอบสูตรทองคำลับเฉพาะของผมให้กับผู้ที่อดทนรับชมมาจนถึงวินาทีนี้ นั่นคือเมนูนมฟักทองข้าวฟางสงบใจครับ สูตรนี้คือการผสมผสานหัวใจสำคัญของสิ่งที่เราได้พูดคุยกันมา วิธีทำก็แสนง่ายดาย ให้คุณเตรียมฟักทอง สามสี่ ของค่า อาสูดู สามสี่ ของค่า หนึ่งร้อย กรัม ปอกเปลือกและหั่นเป็นชิ้น ข้าวฟาง ห้าสิบ กรัม แช่น้ำประมาณ สามสิบ นาที พุทราจีน สามพลอ เอาเมล็ดออก นำส่วนผสมทั้งหมดใส่ลงในหม้อ เติมน้ำประมาณ ห้าร้อย มิลลิลิตร ต้มจนกระทั่งทุกอย่างสุกนิ่ม จากนั้นเทส่วนผสมทั้งหมดลงในเครื่องปั่น ปั่นให้ละเอียดเนียนนอคุณสามารถเติมน้ำตาลกรวดเล็กน้อย ชนิดสำหรับผู้ป่วยเบาหวาน หรือจะไม่เติมเลยก็ได้ หากคุณชื่นชอบรสหวานตามธรรมชาติ ดื่มนมอุ่นๆหนึ่งแก้วนี้ในช่วงเย็น ก่อนเข้านอนประมาณหนึ่งชั่วโมง ผมเชื่อมั่นอย่างยิ่งว่า มันไม่เพียงแต่จะช่วยรักษาระดับน้ำตาลในเลือดให้คงที่ตลอดทั้งคืน แต่มันยังเป็นยาระงับประสาทจากธรรมชาติที่ดีที่สุด ช่วยส่งเสริมให้คุณนอนหลับได้ดีขึ้น และเพื่อเป็นการขอบคุณสำหรับการสนับสนุนของทุกท่าน ผมได้เตรียมของขวัญที่พิเศษยิ่งกว่านั้นอีก นั่นคือไฟล์เอกสาร พี ดี เอฟ พี ดี เอฟ ซึ่งรวบรวมสูตรโดยละเอียดของนมสูตรนี้ พร้อมด้วยเมนูสุขภาพ เจ็ด วัน โดยใช้ฟักทองในการรับของขวัญอันล้ำค่านี้ คุณเพียงแค่ทำสิ่งง่ายๆเพียงอย่างเดียว คอมเมนต์ลงในช่องแสดงความคิดเห็นใต้วิดีโอนี้ด้วยคำว่า ฉันต้องการเมนูทองคำ ใช่ครับ พิมพ์ให้ถูกต้องว่า ฉันต้องการเมนูทองคำ ทีมงานของเราจะเห็นและส่งของขวัญนนี้ให้กับคุณ ผมหวังว่าความรู้ในวันนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านอย่างแท้จริง อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแบ่งปันสิ่งนี้ไปยังคนที่คุณรักและห่วงใย เพราะความรู้มีไว้เพื่อแบ่งปัน และที่สำคัญที่สุดกดติดตามช่องของเราและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เพราะในสัปดาห์หน้า ผมจะกลับมาพร้อมกับความลับสะเทือนฟ้าดินเกี่ยวกับไข่ไก่ความจริงเกี่ยวกับคอเลสเตอรอลที่ไม่มีใครกล้าบอกคุณ ขอบคุณที่สละเวลารับฟังครับ สวัสดีครับ และพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า